สาม ฮอร์โมนความสุขที่จะต้องเรียงลำดับความสำคัญให้ถูกต้อง มีใครเคยได้ยินเรื่องของฮอร์โมนแห่งความสุขกันไหมคะ ถ้าใครที่ชอบอ่านหนังสือหรือว่าฟัง Podcast อาจเคยได้ยินเรื่องนี้มาแล้ว ก็จะมี สาม ตัวด้วยกันเนาะ Serotonin Oxytocin แล้วก็โดปามีน ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะถูกหลั่งออกมาในสถานการณ์ที่แตกต่างกันค่ะ อย่างเช่น Serotonin เนี่ยจะถูกหลั่งออกมาเมื่อเรามีความสุขกายสบายใจ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การทำร่างกายให้แข็งแรง ด้านจิตใจก็อย่างเช่นการนั่งสมาธิ การฝึกมีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา รวมถึงการที่เรารู้สึกขอบคุณกับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน อันนี้ก็จะเป็นความสุขจาก Serotonin นะคะ อันที่สอง ความสุขจาก Oxytocin ก็คือความสุขที่เราได้เชื่อมโยงกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆ อย่างเช่น เชื่อมโยงกับคนเวลาเราไปเจอเพื่อนๆ ได้พูดคุยได้กอดเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นความสุขจาก Oxytocin รวมถึงการมีสัตว์เลี้ยงนะ ใครเป็นทาสน้องหมาน้องแมวนะคะ ก็จะได้รับความสุขจาก Oxytocin ค่ะ อันที่สาม ความสุขจากโดปามีนนะคะ อันนี้จะเป็นความสุขที่เราจะต้องการมากขึ้นเรื่อยๆ ยกตัวอย่างเช่น การกินของหวาน การดื่มแอลกอฮอล์ การใช้สารเสพติด หรือว่าเราต้องการให้คน Like เยอะๆ ต้องการ follower เยอะๆ อันนี้ก็จะเป็นความสุขจากโดปามีนค่ะ หรือว่าเวลาที่เราตั้งเป้าหมายและเราทำสำเร็จ มันก็จะเป็นจากโดปามีน เวลาได้เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นจากโดปามีน ซึ่งถ้าสังเกตดู สาม ตัวที่อังพูดไปอะโดปามีนจะเป็นตัวที่ค่อนข้างรุนแรง มาไวไปไว ซึ่งที่อังบอกตั้งแต่ตอนแรกนะว่าเราจะต้องเรียงลำดับความสำคัญที่ถูกต้อง คือมันจะต้องเริ่มจากตัวเองก่อน ก็คือเริ่มจาก Serotonin ก่อน แล้วค่อยไป Oxytocin แล้วค่อยไปโดปามีน คือถ้าเกิดว่าไม่มีโดปามีนอะชีวิตเราก็จะเอื่อยเฉื่อย ไม่ได้มีแรงแรง drive ในการทำสิ่งต่างๆ โดปามีนก็ต้องมี แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงโดปามีนน่ะ เราจะต้องมีทั้งสองตัวนี้ให้แข็งแกร่งก่อน คือคนที่สามารถเรียงลำดับตามนี้ได้ค่ะ อังเชื่อนะว่าเขาจะมีความสุขกับสิ่งเล็กๆที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวัน คือเติมตัวเองได้เต็มอยู่แล้วอะแล้วค่อยไปพึ่งความสุขจากความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง รวมถึงจากโดปามีนด้วยค่ะ